สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ ChilliShot วันนี้ โอเค วันนี้เขาจะพาผมไปสมัครเรียนภาษาเยอรมันนะครับ ที่ย่าน Sternschanze นะครับ คือเป็นย่านที่เขาบอกว่าชาว alternative ชอบมา พวกวัยรุ่นพวกอะไรเขาชอบมากัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราขับรถแล้วก็ไปดูไปตามทางแล้วก็พอถึงแล้วก็พาไปดูว่ามันเป็นยังไง ไป
We are we go to Sternschanze. That's like really hip.
เขาบอกจอดได้สองนาทีเอ้ยสองชั่วโมง
I find
Got it. ได้ที่จอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโรงเรียนภาษาเยอรมันกัน Every car should have it or just you?
Yeah.
So who will check it?
Mine.
ใบนั้นเป็นใบเอาไว้สำหรับจอดรถนะครับ แล้วก็ <laughs> เอาไว้บอกเวลา คือเขาบอกว่าห้ามเกินสองชั่วโมง ก็คือ
สองชั่วโมงถึงชั่วโมง
เออ <laughs> เขาก็เลยต้องตั้งเวลาบอกเอาไว้ว่า
จงปังจง
ว่าเวลาจอดอ่ะคือเวลาเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาหนึ่งมันจะมีคนมาเช็ค ถ้าเกิดว่าเกินเนี่ยเขาจะปรับ
ปลับ
ไม่รู้ปรับเท่าไหร่ปรับ
ปลับ
is mean fine you
ปลับ
fine fine charge.
ปลับปลับ ปลับ
You know how much to pay if they charge?
Depends on how long.
โอเค เขาบอกว่าจะปรับเท่าไหร่ก็อยู่ที่ว่ามันจอดนานเกินเท่าไหร่นะครับ โอเค ประติมากรรมเต็มผนังเลยนะฮะ เขาบอกว่าเขาหนาว ไม่รู้เขาหนาวได้ไง แต่ทำไมผมรู้สึกมันเย็นสบายดีนะ สิบองศามัน ไม่รู้ไม่ได้หนาวมาก ไม่รู้เรามีเสื้อกันหนาวอยู่แล้วหรือเปล่านะ แต่เขาก็มีเสื้อกันหนาวแต่เขาบอกว่าหนาวนะ ก็ อืม มันก็จะดูแบบเลอะๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้ทุกอย่างเลอะเทอะนะครับ อันนี้อะไรมีโออิชิด้วย Oh my friends. You know where is it? Yeah?
It's still too scary.
อุปกรณ์ศิลปะการต่อสู้นะครับ This uh, Chinese Kung Fu
The shoes.
Chu
Mhm.
This เอาไว้ Oh, this one, a spear. I can I can do this. It's not same. Good for practice. That's the train. ตอนนี้ก็เดินลอดใต้สะพานเอ่อทางรถไฟเมื่อกี้ที่มันผ่านไปนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นทางที่ไปรอบแฮมเบิร์กเลย แต่ไม่ได้ข้ามจังหวัด
Vegan uh, Döner.
This vegan. This one?
There, have vegan
Okay.
Döner. And also vegan pizza. See?
อ๋ออันนี้เป็นร้านพิซซ่าวีแกน
I was in here once.
This was vegan แปลว่ามันไม่ใช่แค่วีแกนนะครับ not just vegan. <laughs> Okay. Oh, cool.
Oh, no.
You want this fruit?
In the supermarkets, it's one for one sixty, sometimes even two forty for one. And here you have three for two euro. It's good.
Four. Is the
It's not the best avocado, but
Mm.
it's better than.
What about
Do you know this?
What is it?
You had tried this?
I'm not sure what they call.
You can say kaki.
Kaki.
Kaki. You want to try?
No, it's okay for me.
You can try.
Just choose what you want. It's okay.
Yeah, it's good. I can try.
Okay, then try one.
Okay.
Yeah. Great. Like, what does it mean? นี่เป็นข้างใน โอเค Come come. รอคิวอยู่อีกหนึ่งคิว ก็ไปสมัครเรียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คอร์สจะเริ่มวันที่ เก้า พฤศจิกาใกล้และไม่นาน ที่ผมตื่นเต้นก็คือผมน่าจะเป็นคนไทยคนเดียวที่เรียนภาษาเยอรมันที่โรงเรียนนี้นะครับ ผมเห็นชาวเอเชียที่อื่นด้วยแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนอะไร แต่ที่ที่แน่นอนคือไม่เห็นมีคนไทยเลยสักคน แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าการเรียนภาษาเยอรมันที่นี่เป็นยังไงนะครับ โอเค goodbye everyone.